พอดีช่วงนั้นน่ะโควิดมาแล้วก็เราทำแมสแมสอ่ะ
ช่วงนั้นกระแสแมสก็เป็นที่ต้องการด้วย
ใช่ กระแสแมส ใช่ครับต้องการแต่ทีนี้คือเราอยากจะฉีกออกไปเพราะว่าคำว่าโพดโพแต่ไหนแต่ไรเรื่องเราทำแบรนด์ตุ้มหูตุ้มหูมาก่อนมาก่อนนะแต่ทีนี้คือคำว่าโพดโพมันมาจากภาษาอีสานอยู่แล้วว่ายิ่งใหญ่อลังการเกินเบอร์
เออนี่แหละที่อยากรู้
ฮะทีนี้ก็คือเอ้ย ลองทำลองทำแมสดูไหม
อ่ะ
อ่ะก็ลองทำดันช่วงนั้นอ่ะอ่าเป็นที่นิยมโดยไม่รู้ตัว
แมสก็ แมสก็ออกแนวโพดโพเหมือนกันเหรอ
ใช่โพดโพเลยครับก็คือแบบ
ทั้งๆที่เขาซีเรียสโควิดมากเลยนะ
เขาซีละใช่ใช่
แต่แมสก็ยังโพดโพได้อีก
โพดโพใช่ครับก็คือแบบยิ่งใหญ่ไปเลยแล้วให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็แบบเลิกกลัวกับความความไม่แน่นอนพวกนี้ฮะก็เลยแบบทำให้แบบเป็นแฟชั่นจ๋าไปเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ พวกเราจากแบรนด์โพดโพค่ะ
ครับผม
เครื่องประดับ handmade นะคะ สุดปังที่จะทำให้สาวๆ สวยโดดเด่น ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
สินค้าจากงาน handmade ที่พวกเราสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังนี้คือทำเองทั้งหมดนะครับ
รับรองว่าสวยไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ มีใครบ้างคะ
ชื่อหลวงครับประดิษฐ์โฉมสุขนะครับเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์โพดโพครับ
ค่ะแจ๊ดนะคะเป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เป็นเซลล์
แพทค่ะศศิวิมลล่วงรัตน์ดวงเกตค่ะ
ผู้จัดการทั่วไปแล้วกันค่ะ <laughs> แต่งตั้งตัวเอง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างค่ะใช่
ทุกอย่างที่เราอยากได้ในบริษัท
ใช่พูดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ว่าเกิดจากโควิดเป็นเหตุครับผมเพราะว่าต่างคนเมื่อก่อนก็คือทั้งสามคนเนี่ยก็คือเรียนจบมาด้วยกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำงานก็ในบริษัทเดียวกันนี่แหละแต่คนละคนละสาขาแต่ทีนี้คือผมก็เป็นคนแรกที่โดนวิกฤตของโควิดเล่นงานก่อนเพื่อนนะฮะก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าแบรนด์ตัวนี้เคยทำเป็นงานอดิเรกมาก่อน
อ๋อ อืม อ๋อ
ครับผมแล้วก็ขายทางออนไลน์เป็นเป็นหลัก
ทำควบคู่กับงานประจำมาอยู่แล้วเหมือนกัน
นะฮะ ใช่ทำควบคู่กันไป แล้วทีนี้พอถึงโควิดมารอบแรกเลยก็แบบโดน lay off จากงาน
ทั้งสามคนเลยปะ
คนเดียวกันครับ
คนเดียว
อ๋อ คนเดียวก่อน
ใช่ก็เลยแบบเอ้ยเอาไงดีจะหางานใหม่ไหมหรือยังไงดีแล้วพอดีช่วงนั้นน่ะโควิดมาแล้วก็เราทำแมสแมสอ่ะมันก็ใช่
อ่า ช่วงนั้นกระแสแมสก็เป็นที่ต้องการด้วย
กระแสแมส ใช่ครับต้องการแต่ทีนี้คือเราอยากจะฉีกออกไปเพราะว่าคำว่าโพดโพแต่ไหนแต่ไรเรื่องเราทำแบรนด์ตุ้มหูตุ้มหูมาก่อนมาก่อนนะแต่ทีนี้คือคำว่าโพดโพมันมาจากภาษาอีสานอยู่แล้วว่ายิ่งใหญ่อลังการเกินเบอร์
เออนี่แหละที่อยากรู้
ฮะทีนี้ก็คือเอ้ย ลองทำลองทำแมสดูไหมได้ไปออกรายการรายการหนึ่งนะครับในเรื่องของคอนเซปต์ใส่เอามันไม่กันโรคนะฮะเป็นแมสที่แบบแฟชั่น
อืม
ที่เราออกแบบเองทำเองตัดเย็บเองนะฮะก็คือ present ในเรื่องของการใส่ให้สนุกมีความสุข แล้วก็แบบไม่ต้องไปแบบซีเรียสกับกับปัญหาที่มีอยู่
คือหักมุมจากอารมณ์ในเวลานั้นเลยว่างั้นเถอะ
หักมุมไปเลยใช่ ใช่
เป็นคนเป็นแบรนด์ที่ลุกขึ้นมาสร้างความครื้นเครงความคลึกครื้นในการที่ป้องกันตัวเองไปจากโรคด้วย
ครับผม ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ใช่
มีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเอ่อหน้ากากอนามัยค่ะอ๋อ
อ่า ใช่ครับ ก็คือหลักๆ ตอนนั้นจะเป็นหน้ากากอนามัย
ค่ะ
ซึ่งก็คือหลังจากนั้นมาก็คือ ทุกคนมามองว่าเอ้ยเราทำไม่ทันแล้วอ่ะ
หึ
เราแบบมันมันเข้ามาแบบปึ้ม
เปิดตัวครั้งแรกครั้งเดียวนั่นคือ
ใช่ไม่
ตูมเลย
ตูมเลย
คนก็เข้ามาเลย
ใช่ หลังจากนั้นก็คือคุณแพท
อืม
ก็ตัดสินใจออกจากงาน หลังจากนั้นก็คือตามมาด้วยคุณแจ๊ด
ทั้งทั้งที่แพทไม่โดนตอนแรก
ไม่โดนค่ะ
ไม่โดนใช่ครับ
ไม่โดน
แต่เรามองเห็นโอกาสตรงนี้แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ถือว่าครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตก็เลยก็ว่าได้เนาะพูดถึงเรื่องของแมสเนาะเราทำเป็นปีอยู่เนาะ
นานนานนาน
นานลูกค้าก็ยัง
นาน
สอง
ใช่
สั่งมาเรื่อยๆก็ทำแทบ
ปีสองปีช่วงโควิดอ่ะ
อ่า
ครับใช่
ไม่ทันว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ในในช่วงเวลานั้นใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เฟดตัวออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีความรู้เรื่องของงานดีไซน์อยู่แล้วนะครับ เพราะเราจบงานออกแบบทั้งสามคน
อ๋อ
ด้านออกแบบดีไซน์ทั้งสามคนเลย แล้วก็เราก็เลยต่อยอดในการทำเครื่องประดับ
อืม
ซึ่งเรามีความชำนาญแล้วก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะก็คือ
อืม
จริงๆจริงๆก่อนที่จะมาเป็นแมสอะค่ะคือเราทำพวกตุ้มหูสร้อยคอเล็กๆน้อยๆพวกนี้มาก่อนแต่ว่ายังไม่ไปถึงเบอร์แบบเป็นเครื่องหัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยจะเป็นพวกตุ้มหูประมาณนี้
ค่ะ อ
ที่แบบเราทำก่อนที่จะทำแมสพอมาทำแมสเสร็จปุ๊บโควิดเริ่มซาซาแล้วก็เออเริ่มมาพัฒนาพวกนี้ต่อยอดมาเรื่อยๆให้มันแตกออกไปเป็นแบบว่าหลายๆหลายๆแบบใช
ืม อืม ให้มันหลากหลายขึ้นใช่ไหมคะการใช้ที่มันดูหลากหลาย
่
ใช่ครับ
ขึ้น
ใช่เราเราก็มามองว่าเออผู้หญิงสวยๆคนนึงเนี่ยการที่เขาจะออกไปข้างนอกสร้างความโดดเด่น
อา ค่ะ
แบบไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยคือเขาต้องมีอะไรบ้างเราก็เอาสิ่งที่แบบว่าเรามองว่าเออสิ่งที่ผู้หญิงคนสวยๆคนนั้นอ่ะเขาขาด
<laughs> สวยๆคน
ความความแบบเติมเต็มที่เขาจะสวยขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
อ่าความครบเครื่อง
ครบเครื่องใช่ครบเครื่อง
ใช่มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็เติมเข้าไปเติมตุ้มหูเติมสร้อยเติมเครื่องหัวแล้วก็มีถุงมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มเข้ามาความชอบนี่คือต้องคนนี้เลยคนคนที่เป็นคนทำเลยเพราะว่าอ่าเขาอ่ะจะทำงาน
เออ
handmade มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะแต่ว่าจะทำเป็นอย่างอื่นเนาะเป็นพวกกระเป๋าเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพื้นหลัง พื้นหลังเมื่อก่อนนะเป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบประดิษฐ์ประดอย ชอบงาน handmade ชอบทำอะไรแบบเนี้ยจำหน่ายอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยก็คือไปตามเมื่อก่อนมีตลาดถนนคนเดินที่มันดังๆ
แล้วก็ชื่อประดิษฐ์
สมัยเรียนอะไรพวกเนี้ย
อา
ผมก็จะแบบเออไปทำไปขายทำอะไรเงี้ยมันเหมือนกับอยู่ในจิตวิญญาณก็ว่าได้ไหม
แล้วเราแล้วตัวเราเองนอกจากชอบทำแล้วเราชอบใส่ชอบประดับเองด้วยไหมชอบแต่งตัวเป็น
<laughs> ก็เลยทำ อ่า
ด้วย
เป็นแนว
ด้วยครับชอบชอบด้วย
ของมันด้วยชอบจัดเต็มแบบนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นทั้ง hobby เอยทั้งความชอบทั้งอาชีพเสริมไปอยู่ในนั้น
ใช่ใช่ครับ
อ่า
พอประจวบด้วยเวลาโอกาสประจวบเหมาะใดๆมันก็แบบเข้ามาแล้วทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของมันเอง ในเรื่องของการดีไซน์ การคิดธีมเราจะคิดช่วยกัน
มันจะ ค่ะ
ว่าอ่ะเดือนนี้มันจะเอาความสำคัญของของแต่ละช่วงเวลา ถึงเทศกาลอ่ะช่วงนี้เทศกาลหนึ่งสองสามมาก่อนแล้วก็เลือกเลือกที่ใช่อิงอิงเทศกาลที่มันจะไปไปไปกับกระแสตลาด
อ๋อ ค่ะ อิง อา
หรือช่วงเทศกาลใดๆนะฮะเราก็เลือกมาพอเลือกเสร็จเรามาคุยกันว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นธีมไหน
อืม ค่ะ
ธีมสมมติว่าอ่ะเอาช่วงนี้ง่ายๆนะครับ
ช่วงนี้วาเลนไท
เอออย่าง
น์ก็จะเป็นแบบ
วาเลนไทน์
พอเรา เราเห็นกันอยู่นี่คือธีมวาเลนไทน์เห
ใช่
วาเลนไทน์ค่ะ
รอ?
ก็จะมีหัวใจ มีดอกกุหลาบ มีแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาสี
แล้วก็
ใช่
ก็ สีก็มาด้วยนะ
ก็จะเป็นแบบชมพูอันนี้ช่อ
ช่อดอกไม
อา
ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
อืม
ก็จะแบบว่าออกแบบให้เป็นแบบว่าช่อดอกไม้ feel แบบ คือทุกวันนี้คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะผู้ชายเขาอาจจะแบบว่าซื้อดอกไม้ให้แฟนทุกปีแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเบื่อแล้วดอกไม้มีเต็มบ้านอะไรเงี้ย
มาอุ้มช่อดอกไม้เดิม
อืม
ๆ
ใช่แล้วก็เลยปรับมาเป็นอ่ะช่อดอกไม้มาใส่เป็นเครื่องประดับดูบ้างอะไร
ครับ
อา
เงี้ยเผื่อแบบว่าคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถ X ไป
ขายเลยแล้วกัน
<laughs> สามารถเอาไปให้แฟนได้
แล้วก็ใส่
อ่าฮะ
ก็จะใส่แบบไป
ไปเที่ยว
ใช่เวลาไปเที่ยว
ดินเนอ
กัน
ไปดินเนอร์
ร์ไปดินเนอร์วันวาเลนไทน์อะไร
เออ
หยิบแว่นหยิบแว่นมาให้คุณแม่ใส่หน่อยสีแดง
เงี้ย ก็จะแบบว่าเออ
อา
อ่ะ
สวย
เริ่มเริ่มมีความมันแล้วเริ่ม
ลอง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 
เริ่ม
ก็
มีความ
ความมันแล้ว
จะก็จะ
อินฟูแล้ว
อ่ะลองใส่ให้ดู
มีความสวยเห็นไหมคะก็จะมีแบบ
อ่าเป็นหัวใ
ก็จะ
เป็น
จ
สวยก็จะอะไร
หัวใจบนหัวอะไรเงี้ย แล้วก็มาเป็นแว่นหัวใจอะไรเงี้ยค่ะ
อา
อื
อืมใส่ไปเที่ยวกับแฟนวันวาเลนไทน์ก็จะมีความ <laughs> เดินด้วยค่
ม แฟนเดินด้วยไหม
ถือกระ
ะ
โอเคโอเค
เป๋าให้ด้วย
ใช่ถือกระเป๋าให้ด้วย
แล้วอย่างตรุษจีนที่ผ่านมาก็มีธีมตรุษจีน
ใช
ตรุษจีน
ด้วยใช่ไหม
่
มีตรุษจีน
เรียกว่า
ตรุษจีนคริสต์มาส
เรียกว่าอิงทุก season อิงทุกอิเวนต์ที่ ที่ในแต่ละเดือน
ใช่
ทุก
ที่มันจะ
ใช่
เทศกาลทุก
มีทุกเทศกาล
ทุกทุกเทศกาลเลย
เทศกาลแล้วก็ ถ้าถ้าช่วงว่างจากเทศกาลก็จะมีงานเป็นคอนเซปต์ของเราเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น summer เป็นเอ่อ
ว้าว
เป็นอ่าโลลิต้าเป็นอะไรที่แบบที่แบบเราจะมอง
อะไรอีก เสริมเข้ามาค่ะจะไม่มี
เราจะมองอ่าเรื่องของความชอบชื่นชอบของผู้หญิง
mini collection
อืม
ค่ะ
แล้วก็อิงของเรื่องของแฟชั่นที่เรา มีความรู้หรือว่าได้ศึกษา
ค่ะ
มาแล้วก็เอามาใส่ในช่วงที่ไม่มีเทศกาลแล้วก็สร้างเรื่องสร้างเรื่องให้เขาแล้วให้
Story
ใช่สร้าง story เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์ดีไซน์เนาะ
ค่ะ การเปิดตัวแต่ละคอลเลกชันมันก็จะมีเรื่องราวของมัน มีธีมของมัน
ใช่
อะไร
ใช่ใช่
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกครั้งที่ออกอะไรมาใหม่ๆเนี่ยจะบอกกล่าวกับลูกค้าหรือลูกค้าจะรู้จัก สิ่งเหล่านี้จากเรายังไง เรานำเสนอผ่านช่องทางไหน เวลาที่จะออกสินค้าใหม่หรือธีมใหม่แต่ละเดือนแต่ละช่วง
คือเราจะเป็นคอนทำเป็น concept design แล้วก็สร้างเรื่องราวก่อนที่จะก่อนเราจะโปรยโปรยเรื่องราวว่าคอลเลคชันต่อไปนี้จะเป็นอะไรนะให้สาวๆเตรียมชุดหรืออะไรรอพวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ฝากติดตามว่าต่อไปนี้จะเป็นอะไรแล้วก็เราจะมี mood อารมณ์ให้
ค่ะ
ว่าจะประมาณนี้ประมาณนี้
อา
หลังจากนั้นก็จะปล่อยเป็นปล่อยเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมาแล้วก็ถ่ายแบบถ่ายแบบแล้วก็แบบ present ขาย
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ
แล้วสื่อสารกับลูกค้าผ่านช่องทางไหนเป็นหลัก
อ่ามี Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี
ชื่อในชื่อโพดโพเหรอ
หลักๆ โพสโพเลยค่ะ
ใช่
เราอยากรู้จักคนที่ใช้ของพวกเนี้ย
คือคือตอนแรกอ่ะคือคือมันบูมมาจาก
<chuckles>
mass เนาะแล้วทีเนี้ยมันไม่ไม่ได้วางไว้เลยอะว่าว่าเป็นใครเพราะว่า
ค่ะ พัฒนาไปตามลูกค้าเหรอ?
คือคือเหมือนเราค้นหาไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ว่ากลุ่มนี้ใช่ไหมกลุ่มนี้ใช่ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นลูกค้าส่วนกลุ่มส่วนใหญ่อะจะเป็นอายุประมาณสามสิบขึ้นไปค่ะ
อืม อะฮะ
เป็นวัยทำงานแล้วมีครอบครัวแล้วหรือวัยเกษียณแล้วเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวเหรอคะ
หลักๆนะคะจะสามสิบอัพถึงหกสิบประมาณนี้เลยค่ะ
อา ค่ะ นี่คือฐานลูกค้าเราอา
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างคนที่มีครอบครัวแล้วเขาก็จะซื้อให้ลูกซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ เวลามีงานโรงเรียน มีงานโน่น
ใช่
ใช่
นั่นนี่ ซื้อไป
กลาย
ใช่
แต่งลูกก่อน
ถูกต้อง
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
กลาย กลายเป็นคิดถึงเรา
เริ่มจากอย่างงั้น ฟีลอย่าง
คือ
คิดถึงเรา
งั้นก่อน
คือคือไม่ใช่วัยรุ่นอะไม่ใช่วัย
ก่อน
อา
รุ่นไม่ใช่แบบสิบแปดหรือจะยี่สิบห้าก็ยังก็ยังไม่ใช่อยู่
อาก็ยัง ก็ยังไม่ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มของเราเสียทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป็น จะเป็นรุ่นรุ่นคนทำงาน
วัยทำงานแล้วใช่ค่ะ
แล้วจากที่ซื้อไปแต่งลูกกลายเป็นตอนหลังก็คุณสามีซื้อให้ภรรยา คุณภรรยาซื้อไปแต่งเพื่อออกงาน
อื ม
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
อ่าค่ะออกงานคู่แม่ลูกอะไรค่ะเอาอ่าซื้อไปอ่าถ่ายแบบหรือถ่ายเหมือนทำเหมือนเขาเรียกอะไรนะงาน
เออ ค่ะ
ทำคอนเทนต์อ่า
ประกวดเหรออ่าอะไรเงี้ยค่ะ
งานคอนเทนต์งานประกวดตอนนี้ลามไปถึงแบบพวกพ่อค้าแม่ค้าที่
อ่า
ค่ะ
ต้องการสร้างความโดดเด่นให้กับให้กับแบรนด์ตัว
จุดขาย
ก็
เอง
อา
มีเหมือนกัน
ซื้อไปใส่ไลฟ์อะไรเงี้ยก็มี
ใช่หรือแม้แต่พวก
ซื้อไปทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย
อ่า พวกที่เป็นเน็ตไอดอลต่างๆ
อืม
เหมือนอยากสร้าง
หรือแม้แต่ดาราพวกเนี้ยครับ
สร้างความแตกต่างให้ตัวเองอะค่ะว่าเออให้จดจำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ให้เขาลูกค้าจำได้ไง
คือเขาผมมองว่ามันเป็นความทุกคนต้องการมีความสุขอยากเห็นรอยยิ้มทุกคนอยากเห็นอยากเห็นรอยยิ้มของคนรอบข้างอะไรเงี้ยฮะคือผลิตภัณฑ์เราอะตอบโจทย์ในเรื่องของความแบบเห็นปั๊บต้องยิ้มอะ
อา ใช่ๆ
ถูกไหม
แรกแรกแล้วต้องยิ้ม
คือ ใช่ต้องยิ้ม
ยิ้มจากความเว่อร์วังอลังการอา
ใช่อันนี้อันอันนี้ไม่รู้นะ
อา
อันนี้คิดเองอาจจะแบบ
แต่แต่ก็คือเป็น โพซิทิฟแน่นอนที่
ใช่เป็น positive คิดว่า
อ่า
ที่ที่การันตี
น่าจะเป็น positive ไม่ ไม่หัวเราะอย่างใดก็อย่างหนึ่ง
อา
เห็นได้ชัดเลยตอนที่ไปออกบูธที่ไอคอนล่าสุด
อะฮะ
ก็คือคนเดินผ่านร้าน ทุกคนก็จะสะกิดเพื่อน <laughs> เดินเดินได้
ใช่ อ่าฮะ
มันแบบ feel แบบเก้เก้เก้แล้วก็หันมาแล้วก็แบบหัวเราะอะไรเงี้ยเห็นแล้วก็แบบว่ายิ้มอะไรเงี้ยเออ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะถ่ายรูปไป เอาไปแชร์กัน
คือของก็ไปโชว์จัดเต็มอย่างงี้เลย
ใช
แล้วก็มีนางแบ่บที่แต่ง
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
แบบนี้อยู่ด้วย
ก็ใส่
ใช่
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลย
ใช่
ก็ใส่แบบนี้เลย
มันก็ต้องมองอะ
ก็ต้องอันดับแรก
ใช่ ใครเดินผ่านไปผ่านมาคือแบบว่าบางทีไม่ได้ไม่ได้แวะเข้ามาซื้อไม่ได้แวะเข้ามาอุดหนุนอะไรแต่ก็ยิ้มอะไรเงี้ยเออเราก็
ค่ะ อืม
เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ เพราะว่าเราอะตั้งใจสร้างแบรนด์เนี้ยขึ้นมาเพื่อให้แบบสร้างความสุขให้กับ
ใช่ใช่
คนที่พบเจออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะแบบใส่หรือว่าแค่เห็นอะไรเงี้ยเออขอขอให้ทุกคนมีรอยยิ้ม
อืม อืม Best seller ของแบรนด์โพดโพเลยเนี่ย หรือว่าทุกตัวก็ได้รับการตอบรับหมด
ที่แบบ ที่เอาเป็นตามอิงตามเทศกาลก็จะมีคริสต์มาส
คริสต์มาส
ตรุษจีน วาเลนไทน์สงกรานต์
สงกรานต์ อ่า
อ่าลอยกระทง
อืม
อ่าที่หลักๆก็ห้าเนาะที่เป็นแบบตามเทศกาลของเอ่อของไทย
อะไรอีก ที่เป็น
ค่ะ
ที่ก็ก็เออฮาโลวีน
ฮาโลวีนด้วยฮาโลวีน
เออ
ฮาโลวีนหก
ด้วยอ่า
Halloween อย่าลืม
หกอ่าหกหกเทศกาลที่แบบหลักๆเลยที่เราจะออกคอลเลกชันมาตามเทศกาลแต่ว่าก็จะมีพวกที่เป็นแบบคอลเลกชัน winter
วินอ่า
อ่า summer อะไรเงี้ยก็จะเป็นธีมทะเลธีมแบบ
อืม ค่ะ
หรือจะเป็นแบบพวกอ่า
ดอกดอกไม้กับผีเสื้อ
ป่า เออดอกไม้กับผีเสื้อพวกป่าพวกอะไรพวกเนี้ย
เออ forest อะไรเงี้ยค่ะแบบมีก็จะมีถ้าเป็นถ้าเป็นธีม
อา
ฮาวายอะไรพวกเนี้ยคือเราจะเน้นแบบให้สื่อสารให้กับคนเข้าใจง่ายๆ
อ่าใช่
ค่ะ
เข้าใจแบบว่าอ๋อเห็นแล้วปุ๊บไม่ต้องแบบให้เข้าไปคิดต่อว่า
เออ
เฮ้ยนี่มันมันอะไรอะไรเงี้ย
เหมือนเราไกด์ให้ก่อนค่ะเผื่อบางทีเขากำลังจะเตรียมมี
ใช่ให้ไกลให้ก่อน
มีกิจกรรมวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขา เฮ้ย มา
ใช่
อืม
เจอของของเราคือได้ไอเดียเลยก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็มีใช่ไหม
ใช่
อือฮึ
แสดงว่าทุกคอลเลกชันก็คือ sold out คือขายหมดเลย
ขายหมดขายหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่มีเหลือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะแต่ว่าเราก็อยากให้มัน คืออยากพัฒนาไปกว่านี้
ไปได้กว่านี้
อา
อีกนะฮะ
ขยับ
อันดับแรกเราจะทำเหมือนเหมือนต้นแบบ
อา ให้ให้
เราจะ present ต้นแบบออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยคือแจ้งได้เลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนก็คือต้นแบบมันจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้
อืม คือเป็น ลิมิติดแต่ละชิ้นเลยเออ
แต่ limited ใช่แต่ทีนี้ลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการอ้าวอยากได้แบบนี้เราจะแจ้งลูกค้าเลยว่าไม่เหมือนนะครับ
ค่ะ
เราจะทำให้ชิ้นต่อชิ้นเลย
ว้าวลูกค้า
เหมือนแค่
ชิ้นต่อชิ้นใช่ใช่ถึงถึงความพิเศษก็คือ
ก็รู้สึกถึงความพิเศษขึ้นมาอีก
detail แต่ละจุดจะไม่เหมือนกันแต่จะบอกว่ารูปทรงลักษณะนี้นะสีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีชุดแบบนี้สามารถออกแบบให้ได้นะ
อา อา ค่ะ
บางคนอาจจะแบบมีสีไม่เหมือนกับที่ที่เรา present ไปแต่อยากได้รูปทรงแบบนี้
ค่ะ อา
อ่ะทำให้ได้ได้ไหมแล้วก็อ่ะโอเคได้อย่างเงี้ยฮะ
อา
ทุกครั้งที่ลูกค้าบอกมาน้อยเนาะที่จะบอกว่าไม่ได้
คือส่วนใหญ่ได้
ใช่ ได้อ่าได้ครับ
อา นานแค่ไหน หรือเขาต้องบอกล่วงหน้าก่อนเขาจะใช้งานมากน้อยกี่วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมช่วงแบบหนักๆจริงๆก็แค่กี่วันนะสามสี่วันสามถึงห้าวัน
สามถึงห้าวัน
ก็ได้แล้ว
อืม
แจ้งลูกค้าไปประมาณสามถึงห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนมากก็คือจะได้ก่อน
ครับ ได้ก่อนใช่
<laughs> แล้วก็พยายามเร่งให้เพราะว่ารู้ว่าเวลาที่เราแบบสั่งอะไรไปเนี่ยเราต้องการที่จะแบบว่าต้องการเห็นเพื่อที่จะไป fitting กับชุดเลือกรองเท้าเลือกชุดเลือกเลือกกระเป๋าเลือกอะไรให้มันเข้าเซตอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเข้าใจผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามแบบสนอง
เออ อา
need พยายามตอบโจทย์แบบผู้หญิง
อา
ให้แบบ ได้เต็มที่อะไร
ราคาเป็นไงทีนี้
ราคาก็
ตั้งแต่เบาสุดจนไปถึงอลังการ ม่านเมฆแพง ๆ <chuckles>
ราคาเริ่มต้น
เบาสุดก็ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ นี่ชิ้นประมาณไหนยังไง?
และร้อยห้าสิบก็จะเป็นแหวน
เป็นกิฟ
อืม
เป็นแหวน
ต์พวกเนี้ย
เป็นกิ๊บ เป็น accessory เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
ราคาหลักร้อยถึงหลักพัน
ตุ้มหูก็มีค่ะร้อยห้าสิบบาท ก็คือเริ่มต้นร้อยห้าสิบบาท
อืม
ก็ไปจนถึงเอ่อสามพันห้าเก้าสิบแล้วก็ถ้าเป็นเซตก็เป็นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบก็มีค่ะ แล้วแต่เซตเลยค่ะ
Max Max สุดแล้วใช่ไหม หรือว่า max กว่านั้นอีก?
max สุด max สุดก็จากที่เคยขายก็ไม่เกินไม่เกินหกพันเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ ไม่เกินหก
แจ๊สใส่อยู่ในเซตนี้เท่าไร?
อ่าเซตนี้ สร้อยสามร้อยห้าสิบตุ้มหูสามร้อยห้าสิบแว่นสามร้อยเก้าสิบแล้วก็เครื่องหัวตัวนี้หก
หกเก้า
หกร้อยเก้าสิบ
อืม นี่ไง ใครจะไป
รวมก็สองพันกว่าบาทก็นิดหน่อย
เออใครจะไปธีมวาเลนไทน์นี้
เขาก็เหมาเลย
ทำได้เก่งสุดต่อวันเนี่ย อย่างเครื่อง อย่างเครื่องหัวนี่ได้กี่ ได้กี่ชิ้น
ผมอ่า
สามคนเนี่ย <chuckles>
ถ้า
ช่วงออเดอร์รุมเรา <laughs>
ถ้า อย่างเครื่องหัวได้ประมาณเท่าไหร่
เครื่องหัวมากสุดก็เอามากสุดจริงๆยี่สิบชิ้น
ต่อ
ต่อวัน
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
รวมรวมชิ้นเล็กชิ้นน้อย
รวมชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ
อย่างถ้าเป็นแว่นก็ประมาณยี่สิบนั่นแหละเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเร่งมาก็ลองดูกับประมาณยี่สิบเหมือนกัน
อ่า คำว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยคือชิ้น ชิ้น ชิ้นใหญ่นี่คือครบเครื่องมีทุกอย่างใช่ไหม ชิ้นเล็กก็อาจจะมีบางอย่างไม่
ถ้า
บางอย่างอาจจะไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันไม่ได้บอกเป็น
ใช่ครับ
ถ้าถ้าชิ้นใหญ่ก็จะ feel คริสต์มาสตัวใหญ่อะไรเงี้ยวัน
ไซส์ของเรื่องของขนาดใช่ไหม
อืม
ก็เต็มที่ก็สามไหมอัน
สามอันอะ
อืม
ถ้าแบบใหญ่สุดอะไรเงี้ยเต็มที่ก็ประมาณสามอันต่อวันอะไร
ถ้าไซส์นี้ก็เป็นไซส์ไซส์กลางเนาะ
อ่าไซส์เนี้ยไซส์นี้ก็ได้อยู่ประมาณยี่สิบอะไรเงี้ย
อ่า
ไซส์กลาง
ค่ะต่อวัน
อันนี้คือใส่อันเดียวครบจบเลยไหม หรือต้องมีอันนี้
ต้องมีเนี่ยค่ะไม่ได้ต้องมี
ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
ก็ยังไม่
ชิ้น
แว่น
ครบเครื่องก็อีก
เดียวไม่ได้
มีมีตุ้มหูต้องมีสร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่า
มีสร้อยมีแหวน
คือเราจะเราจะมีสโลแกนของทางร้านอยู่แล้วครับว่า
แหวนก็จะเป็นแหวน
we don't believe in minimal style ก็คือเราจะไม่เราจะไม่เชื่อในเรื่องของความมินิมอลมีอะไรต้องเติมเข้าไปอีก
อ่ะแม่ลองเปลี่ยน
ห้ามถอดออก
เติมเข้าไปเท่านั้น
ต้องเติมเข้าไปเท่านั้น
หลังจากที่ได้รับการตอบรับตั้งแต่ครั้งแรก แล้วมันก็เริ่มธุรกิจจนก้าวมาเต็มตัวกันแบบนี้ แล้วณ
สะดุดสะดุดที่
ณวันนี้มันเจออะไรที่สะดุดบ้าง
เรื่องของ
ที่ที่เคยสะดุดก็น่าจะเป็นเอ่อในเรื่องของผลิตไม่ทัน แล้วเราแบบหาแรงงาน <laughs> ที่จะผลิตแบบให้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆคือแต่ละชิ้นเนี่ยมันค่อนข้างมี detail และละเอียดซึ่งซึ่งใช้เวลา
ค่ะ อืม
เหมือนวันหนึ่งเนี่ยทำได้ประมาณแค่สามชิ้นถ้าเป็นแบบเครื่องหัวแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ detail มันจะแบบค่อนข้างละเอียดแล้วกำลังผลิตเรามีอยู่แค่นี้
ค่ะ หมายความว่าคุณเป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็เป็นฝ่ายผลิตกันในตัวเลย
ทั้งหมด
ใช่ทั้งหมดและทีเนี้ยเราก็เลย้
โอ
เอ่อมองหาแบบแรงงานที่จะมาช่วยแบบว่าทำประกอบชิ้นส่วนที่มันแบบเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้มีความแบบละเอียดต้องใช้แบบ
ค่ะ
skill อะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยที่เราสามารถสอนให้เขาทำได้
ค่ะ แล้วเราก็จะมาประกอบของเรา
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยเร็วนี้จะเปิดที่พัทยาค่ะเปิดหน้าร้านเปิดหน้าร้าน
อีกที ยังไงบ้างยังไงบ้างแผนเนี้ย
ก็เปิดเป็นทั้งหน้าร้านแล้วก็ที่
ที่ผลิต
ทำ
เป็นโรงงานด้วยเป็น
ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
shop ด้วยเป็นสตูดิโอด้วย
คือตอน
อืม
ในที่เดียวกัน
นี้กำลังผลิตมันเริ่มไม่พอก็เลยต้องเริ่มเปิดรับคนที่มาช่วยทำเพิ่มทำอะไหล่ทำอะไรเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆเพิ่ม
อืม แสดงว่าที่ผ่านๆมาจนถึงณตอนนี้คือเป็นการสั่งผ่านออนไลน์แล้วก็ส่งลูกค้า
ขยับขยาย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าหลักๆก็คือถ้าถ้าจะให้แบบปังขั้นสุดเลยก็อย่างต่ำก็ต้องมีสามชิ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือหลักๆเราจะขายเป็นคาดผมแล้วก็แว่นเนี่ย
อืม อืม
คือต้องมาอยู่แล้วสองชิ้นเนี่ย
อืม
อาจจะเพิ่มตุ้มหูหรือสร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพื่อให้ให้เต็มคือเอาไปชิ้นเดียวเนี่ยอาจจะไม่พออะไรประมาณเนี้ยเชียร์
ส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าก็คือจะ จะโอเคตามที่เราแนะนำด้วยไหม
ก็ก็เขาก็จะโอเคนะคะ
อืม
เขาเขาจะเปิด
เพราะว่า
มันจะครบเครื่องกว่า
ใจมาแล้ว
คือคือคือเราจะส่งภาพให้ดูว่าอ่าภาพเก่าๆของเราเนี่ยมันจะมีถ้าใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะจะปัง
ใช่
อ่า
คือ ก็เซลล์อะเนาะก็เชียร์แหละ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
บาง
เพราะพี่เชื่อว่าคงมือใหม่หัดหัดสวยหัดปังเนี่ยมันก็ต้องฟังดีไซเนอร์เป็นคนให้ detail อยู่แล้วใช่ไหมฟัง
<laughs> อ่า อ่าค่ะ ค่ะ
detail แล้วเอ้ยมันยังสวยไม่ครบก็ยอมใจอ่อนที่จะ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
เอาอันนี้ด้วยอันนั้นด้วยเอาไปมาก็คือเต็มจัดเต็ม
คือ ก็จะมีคนตามงบก็มีเหมือนกันนะคะก็จัดให้ได้เหมือนกัน
อ่า บางทีอาจจะยังไม่กล้า
อ่า
ไม่กล้า
ไงอาจจะ
อ่าฮะ
อ่า
ขอทีละนิดอย่างอย่างสมมติพี่อ่ะเอ้ยพี่พี่อยากสักเล็กน้อยพี่อยากเริ่มเริ่มเริ่มทำ
ใช่ อืม
เริ่ม
อ่าเข้าวงการ
เริ่มลอง
โพดโพ
ใหม่ๆ
เออเข้าวงการใหม่ๆใช่มันต้องใช้คำนี้
<laughs> เข้าวงการใหม่
<laughs>
ก็ก็บางทีไม่ได้ห่วงเรื่องงบหรอกแต่ห่วงภาพที่มันออกว่าเรายังเรายังไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
ๆกลัวมากกว่า ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็ยังมีอย่างนั้นด้วย
คือคือกลัวคนมองว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือยังไม่เคย
ยังไม่เคย
อ่าแต่ถ้าได้เคยแล้วก็จะยาว
ก็คือลงไม่เป็นถ้า
ออกออกไม่
ลงไม่เป็น
ใช่ถ้าสมมติ
ได้ เข้าแล้วออกไม่ได้
ลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาแล้วออกไม่ได้
ก็จะซื้อต่อเนื่องเลยนะ
ออกไม่ได้ก็คือในที่นี้คือได้สั่งชิ้นหนึ่งแล้วชิ้นที่สองชิ้นที่สามจะตามมาบางท่านภายในระยะเวลาเดียวกันอย่างเช่นคอลเลคชันนี้อ่ะสั่งอันนี้มาก่อนพอสั่งได้รับชิ้นนี้แล้วเอ้ยที่เสนอไว้อ่ะพี่เอาอีก
เออ ขาดไม่ได้ว่างั้น
อะไรอย่างเงี้ย ก็มีครับอืม
กลัวไม่ได้เพราะว่ามันคือคือเราแจ้งว่ามันเป็นชิ้นเดียวอะไรเงี้ยค่ะคือมันผลิตซ้ำไม่ได้คือ
ค่ะ เออ
คือถึงจะผลิตคล้ายกันยังไงมันก็ไม่เหมือนชิ้นในภาพอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม
ประมาณนั้นเลย
อืม